มาค่ะทุกคนมากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยด้วยกันค่ะทุกคนแซ่บๆค่ะทุกคนนี่เห็นไหมเราก็จะกินแล้วนะคะทุกคนคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะทุกคนค่ะมีถั่วงอกค่ะน่ากินไหมคะทุกคนมามาทานด้วยกันค่ะมาทานด้วยกันค่ะแซ่บๆจ้าก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยค่ะทุกคนนี่เอ็นแก้วค่ะทุกคนมาค่ะมาทานด้วยกันค่ะแซ่บๆอืมโอเคค่ะทุกคนเราจะมาทำเนื้อเปื่อยกันค่ะเครื่องปรุงของเราก็มีอบเชยมีนี่แหละค่ะเครื่องเอาเราเอามาคั่วค่ะคั่วแล้วเราก็ใส่สามเกลือที่เราตำไว้เมื่อกี้ค่ะมีกระเทียมมีพริกไทยเม็ดค่ะคั่วให้หอมค่ะคั่วกับไอ้อบเชยแล้วก็ผงพะโล้ค่ะอืมผงพะโล้เราคั่วให้มันหอมค่ะทุกคนคั่วเครื่องให้หอมอบเชยโป๊ยกั๊กแล้วเราก็เติมเราก็เติมเนื้อเราลงเลยค่ะทุกคนสูตรของป้าทัดนะคะป้าทัดทำอย่างนี้ค่ะนี่ค่ะก็ให้เนื้อมันหอมค่ะคั่วให้เนื้อหอมก่อนค่ะทุกคนเราค่อยเติมน้ำครับ หอมมากเลยทุกคน เราจะทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยกันค่ะทุกคน อืม หอมมากนะ หอมไหม หอมค่ะทุกคนเห็นไหม อันนี้เราก็เติมน้ำไอ้นี่ค่ะ น้ำล้างโคกที่เราตำสามเกลือค่ะ เติมลงไปค่ะทุกคน นี่เดี๋ยวเราก็ต้องเติมอีกหน่อยค่ะ เติม เติมอีกค่ะน้ำ เครื่องปรุงของเราก็มีน้ำมันหอยค่ะ นี่ตักใส่ลงไปค่ะทุกคน ก็ประมาณสองช้อนโต๊ะนี่แหละค่ะทุกคน อืม แล้วก็ไอ้นี่ค่ะ โซยาโซเซ ซีอิ๊วขาวค่ะ เติมลงไปค่ะ ประมาณสองช้อนโต๊ะนี่เลยค่ะ แล้วก็จะเพิ่มแม็กกี้ค่ะ เพื่อความนัวค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ และนี่ค่ะ ผงปรุงรสรสเนื้อค่ะ เราก็ใส่ลงไปค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ก็มีผงนัวค่ะ ผงนัวประมาณนี้ค่ะ ไม่เยอะ เกลือหนึ่งช้อนชาก่อนค่ะ น้ำตาลหนึ่งช้อนชาก่อนค่ะ พวกเราก็จะตุ๋นไว้อย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ ตุ๋นประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งค่ะ หรือไม่ก็สองชั่วโมงค่ะ แล้วแต่เนื้อเราดูเอาค่ะ นี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะทุกคน เอามาดูอีกทีค่ะ ตอนที่มันใกล้จะสุกแล้วค่ะ โอเคค่ะทุกโซทุกคนนี่หลังจากประมาณสามสิบนาทีผ่านไปค่ะ เนื้อของเรามันก็ประมาณนี้ค่ะ มันยังไม่เปื่อยค่ะ เราต้องตุ๋นไปหนึ่งชั่วโมงครึ่งอีกค่ะ ก็เอาหัวหอมใส่ค่ะ หอมใส่ทั้งหัวเลยค่ะ เพราะว่าเราแค่เอารสกลิ่น ต้นกระเทียมพอลลี่ต้นกระเทียมใหญ่ค่ะ แล้วก็เชอรี่เราใส่เข้าไปค่ะ เพิ่มความหอมความหวานของน้ำซุปค่ะ เราไม่มีไอ้ต้นหัวไชเท้าเนาะ ตุ๋นต่อไปค่ะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงมาดูอีกทีค่ะ โอเค สวัสดีค่ะทุกคน นี่ก็ครบไปแล้วค่ะ ประมาณเกือบสองชั่วโมงค่ะทุกคน นี่ เราก็จะพักเนื้อของเราเก็บไว้ค่ะ เนื้อเปื่อยของเรานี่ เราก็จะไปกรองเอาน้ำค่ะ เนื้อเปื่อยของเรานี่ เราพักไว้ค่ะ อันนี้น้ำซุปเราก็จะไปกรองไว้ค่ะ เราก็จะเอาเศษผักเศษอะไรนี่ออกค่ะ กรองเอาแต่น้ำซุปค่ะนี่ เห็นไหมคะนี่ เนื้อเปื่อยแหละ นี่ค่ะ เปื่อยมากเลยค่ะ ยุ่ยเลยค่ะ นี่ นี่ ไม่เหนียวเลยค่ะนี่ อร่อยค่ะ นี่ เดี๋ยวจะมาหั่นให้ดูค่ะ นี่ค่ะทุกคน เนื้อเปื่อยของเราเราจะมาหั่นเลยนะคะทุกคน โอ้ เปื่อยมากเลยค่ะ เห็นไหมคะนี่ เลาะกระดูก <laughs> โอ้ กระดูกเลาะออกจากกันได้เลยค่ะทุกคน มันเปื่อยค่ะทุกคน โอ้ สมชื่อเนื้อเปื่อยค่ะ เปื่อยจริงๆค่ะ น่ากินไหมคะทุกคน อืม อืม เนื้อเปื่อยเราเปื่อยจริงๆค่ะทุกคน อืม นี่เราเปื่อยของพวกเราเสร็จแล้วค่ะ โอเค stop นี่ค่ะทุกคน เครื่องของเราก็มีพริกป่น มีกระเทียมเจียว มีถั่วงอกผัก แล้วก็เนื้อเปื่อย หอมค่ะ ผักชีหั่น เซลเลอรี่หั่นค่ะ ผักขึ้นช่ายค่ะ แล้วก็มีเส้นค่ะ อันนี้เราจะเอาเส้นของเราไปลวกค่ะทุกคน ไปลวก นี่ค่ะ เราลวกถั่วงอกก่อนค่ะ ก่อนอื่น นี่ ถั่วงอกของเรา ลวกพักไว้ค่ะ เส้นค่ะทุกคน อืม เราก็จะลวกเส้นของเราก็ใส่อีกค่ะ เราไม่มีไอ้นั่นเนาะตะแกรงเหมือนที่อยู่เมืองไทย เราก็ใช้ไอ้นี่แหละ เส้นของเราเหนียวนุ่มแล้วเราก็ใส่ถ้วยเลยค่ะทุกคน นี่ วางลงเลยค่ะ อยากกินเท่าไหร่ก็วางลงไปเลยค่ะ เอ็นเอ็นเลยค่ะ ใส่เข้าไปค่ะ แล้วก็เติมด้วยน้ำซุป นี่ค่ะ น้ำซุป เข้ามาเฮีย อืม เราก็จะใส่เซลลอรี่ค่ะ นี่เราจะกินเท่าไหร่ก็ใส่ ผักของเรา ต้นหอมค่ะทุกคน ต้นหอม กระเทียมเจียวค่ะทุกคน กระเทียมเจียวใส่เข้าไปค่ะ นี่ ก็พริกป่นค่ะ โรยเข้าไป เสียบ่ นี่ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยของเราค่ะทุกคน น่ากินไหมคะทุกคน อืม อืม น่ากินฝุดๆค่ะ โอเค คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน เอาไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ ก่อนไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องป้าทัด thatawan channel ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ป้าทำคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ เราค่ะทุกคน เนื้อใครอยากกินเท่าไหร่ก็หยิบใส่เลยค่ะ และนี่ค่ะ มา มาค่ะทุกคน น่ากินมากเลยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยของพวกเราทุกคนดูสิ เอ็นแก้วค่ะ เอ็น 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 เป็นเอ็นค่ะทุกคนนี่ อร่อยมากค่ะ น้ำซุปสุดยอดเลยค่ะ ลองทำดูค่ะ สูตรนี้อร่อยแน่นอนค่ะ เนื้อไปเปื่อยค่ะทุกคน นี่ อืม อืม มาค่ะ ทุกคนมาทานด้วยกันค่ะ อืม แต่ป้าทัดจะไปกินแล้วค่ะทุกคน มาทานด้วยกันค่ะ